สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำเสนอขั้นตอนในการ ตัดแผ่นหลังปั๊มนะครับ เนื้อโลหะไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำเนื้อเงินแท้นะครับ เนื้อทองเหลืองนอกทองแดง หรือว่าเนื้อสแตนเลสนะครับ หรือว่าเนื้ออื่นๆก็สามารถทำได้หมดนะครับ เมื่อเราปั๊มเสร็จแล้วเราก็เอามาเข้าเครื่องตัดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ตัดลงไปครับเมื่อตัดลงมาปั๊บเราก็จะได้ชิ้นงานนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือชิ้นงานที่ยังเตรียมจะที่จะตัดนะครับ นี่นะครับ เมื่อทำการตัดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ครับนี่เนื้อเงินแท้ครับ จะได้ข้อความแบบนี้ครับ หลังจากนี้เราก็จะทำการนำแผ่นเนี่ยนะครับ ไปประกอบเข้ากับตัวถังนะครับ อันนี้จะอยู่ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ถ้าหากสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ สวัสดีครับ